สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้งานโหมดโฟกัสบน iPhone กันครับ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ งั้นผมขอแนะนำสั้นๆว่ามันก็คือโหมด Do Not Disturb หรือว่าโหมดห้ามรบกวนของ iPhone นั่นเอง แต่ว่ามันยกระดับมาอีกขั้นใน iOS สิบห้า ซึ่งตามคำอธิบายของ Apple นะครับ เขาบอกว่า Focus Mode เนี่ยเป็นโหมดที่ช่วยเพิ่มสมาธิในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตอนตีป้อม ออกกำลังกาย ขับรถ ทำงาน หรือว่ากำลังดูซีรีส์ Netflix อยู่ ระหว่างนี้นะครับ การส่งข้อความหรือการแจ้งเตือนของแอปต่างๆเนี่ยก็จะถูกบล็อกเอาไว้ชั่วคราว และอนุญาตให้เฉพาะบางแอปพลิเคชัน หรือผู้ติดต่อบางคนที่คุณเลือกนะครับ สามารถส่งข้อความมาได้เท่านั้น ซึ่งความหมายที่แท้จริงก็คือมันจะช่วยกรองการแจ้งเตือนบางอย่างไม่ให้รบกวนคุณระหว่างทำกิจกรรมเหล่านี้นั่นเองครับ อ่า ดูเป็นฟีเจอร์ที่มีแนวคิดที่ดีใช่ไหมล่ะครับ เอาไว้ว่าเกริ่นกันแค่นี้แล้วกันครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยดูคลิปนี้ต่อและอธิบายการใช้งานให้ครับเริ่มแรกนะครับ เรามาดูวิธีการตั้งค่าโหมดโฟกัสนะครับ โดยเข้าไปที่การตั้งค่าตามปกติ และก็หาเมนูโฟกัส โดยพื้นฐานโหมดโฟกัสนะครับ จะมีการปรับแต่งโหมดมาให้ผู้ใช้อยู่แล้วประมาณ เก้า โหมดด้วยกัน แบ่งเป็นโหมดห้ามรบกวน ซึ่งอันนี้ก็คือของเดิม และก็โหมดตอนนอน ตอนเล่นเกม ตอนทำงาน ตอนเวลาส่วนตัว รวมเป็น ห้า โหมด ส่วนที่เหลืออีก สี่ โหมดนะครับ ถ้ากดบวกที่มุมขวาไปเนี่ย เราก็จะสามารถเพิ่มได้อีกก็คือโหมดทำสมาธิ โหมดขับขี่ โหมดอ่านหนังสือ และโหมดฟิตเนสนั่นเองครับ ซึ่งเราก็ยังสามารถเพิ่มโหมดเองได้นะครับ โดยเลือกที่เมนูกำหนดเอง แต่เท่าที่ดูเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ค่อยจำเป็นนะครับสำหรับการใช้ทั่วไป เพราะว่าโหมด preset ที่ Apple เนี่ยตั้งมาให้มันก็ครอบคลุมทุกอย่างอยู่แล้ว และประเด็นสำคัญคือถ้าเกิดว่าเราสร้างโหมดเองเนี่ยมันจะยุ่งยากนะครับ ก็คือข้ามๆไปแล้วกัน ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือโหมด preset พวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะผูกกับฟังก์ชันการทำงานในเครื่องให้เราอยู่แล้ว และก็จะมีระบบเปิดใช้อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งเปิดปิดโหมดทุกครั้งที่ทำกิจกรรมเลย เช่นโหมดฟิตเนสนะครับ มันก็จะมีการผูกกับตัวแอป Fitness Plus หรือแอปออกกำลังกายของ iPhone ถ้าคุณเปิด Fitness Plus ขึ้นมาเมื่อไหร่ โหมดนี้มันก็จะเปิดการทำงานเองโดยอัตโนมัติ หรือสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นโหมดเกมอยู่อย่างนี้นะครับ ระบบก็จะผูกกับฟังก์ชันบลูทูธ เพียงแค่คุณต่อหูฟังกับบลูทูธนะครับ โหมดเกมก็จะทำงานทันทีเหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้โหมดต่างๆนะครับ แนะนำให้ใช้โหมดที่เขามีให้อยู่แล้วดีกว่าซึ่งต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง set up โหมดฟิตเนสให้ดูนะครับ พอเรากดเพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะมีคำอธิบายรายละเอียดของโหมดนะครับ เราก็แค่กดถัดไปนะครับ เจอกับรายการเพิ่มชื่อคนที่อนุญาตให้สามารถติดต่อเราระหว่างเปิดโหมดฟิตเนสได้ เราก็ใส่เพิ่มชื่อของคนที่เราคิดว่าสำคัญนะครับ จะเป็นใครก็ได้ เจ้านาย แฟนพ่อแม่ก็ว่ากันไปนะครับ ให้เขาสามารถส่งข้อความหรือโทรมาหาเราในช่วงเวลาที่เราใช้โหมดฟิตเนสอยู่ได้ และจากนั้นพอเลือกแล้วเราก็คลิกถัดไปนะครับ ส่วนนี้ก็คือการเปิดอนุญาตแอปพลิเคชันนะครับ ให้มีการแจ้งเตือนได้นะครับ โดยเราก็จะใส่แอปพลิเคชันสำคัญสำคัญเท่านั้นลงไปนะครับ เช่นแอปโทรศัพท์แน่นอนว่าเผื่อมีคนโทรเข้ามาหรือว่ามีเรื่องสำคัญอะไรเข้ามา เราก็จะได้รับสายได้นะครับ หรือว่าแอปทั่วไปอย่าง ไลน์ หรือ Facebook ก็แล้วแต่เรานะครับ ตามใจ เลย จากนั้นนะครับก็กดอนุญาตอีกรอบหนึ่งนะครับ และหน้าต่างถัดมาก็คือตัวเลือกที่จะให้เราตั้งค่าเปิดอัตโนมัติเวลามีการใช้งานแอป Fitness Plus นั่นเองครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็จะได้โหมดโฟกัสสำหรับออกกำลังกายมาใช้งานแล้วครับ โดยถ้าย้อนกลับไปที่หน้าเมนูโฟกัสเนี่ยก็จะเห็นโหมดฟิตเนสที่พร้อม standby ให้เราเปิดใช้ได้ตลอดเวลาเลย และเราก็ยังสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมภายหลังได้ตามสะดวก โดยเฉพาะเรื่องของการอนุญาตแจ้งเตือนต่างๆนะครับ รวมถึงการเปิดใช้โหมดอัตโนมัติควบคู่กับแอปออกกำลังกายที่ไม่จำเป็นต้องเป็น Fitness Plus ก็ได้นะครับ เพราะเราสามารถเพิ่มภายหลังได้ที่ตรงเมนูนี้ครับ เข้ามาที่แอป และเลือกแอปพลิเคชันออกกำลังกายที่เราใช้งานอยู่ได้เลย เรียบร้อยเท่านี้เองครับในส่วนของโหมดอื่นๆนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าที่คล้ายๆกันนะครับ โดยเฉพาะโหมดเล่นเกมเนี่ย อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ให้ตั้งค่าเปิดใช้อัตโนมัติกับเกมที่คุณเล่นบ่อยๆไปนะครับ เกิดว่าช่วงติดพันเนี่ยจะได้ไม่มีสิ่งใดมารบกวน แถมไม่ต้องมานั่งเปิดปิดมือกันบ่อยๆด้วย และนอกจากวิธีที่เราจะใช้โหมดโฟกัสตามที่ผมบอกแล้วนะครับ การเปิดโฟกัสด้วยมือตัวเองเนี่ยสามารถทำได้เพียงแค่ปัดจอ Control Center ลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็แตะค้างไว้ที่ปุ่มโฟกัสนะครับ จากนั้นก็เปิดเลือกโหมดที่เราตั้งค่าเอาไว้ได้เลยนะครับ เลือกไปเอาละเรียบร้อยครับ คุณสมบัติของโหมดโฟกัสก็มีเท่านี้นะครับ ใครที่กำลังไม่เข้าใจ หรือสงสัยว่ามันมีเอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยได้ อย่างน้อยถ้าไม่ใช้ก็ถือว่าได้รู้เอาไว้ก็ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาก่อน สวัสดีครับ